โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ Striving for Excellence มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เพื่อการดูแลที่ใส่ใจ เราพร้อมให้บริการด้านสุขภาพด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดูแลคุณด้วยมาตรฐานระดับสากลตลอด 24 ชั่วโมง จากประสบการณ์กว่า 5 ปี โดยในปีนี้เรามุ่งมั่นที่จะยกระดับความพร้อมในการดูแลรักษาโรคยาก ซับซ้อนด้วยศูนย์การรักษาเฉพาะทางที่พร้อมเคียงข้างคุณทุกสถานการณ์ ศูนย์รักษาโรคกระดูกและข้อแบบองค์รวม PRINCEofBONES ดูแลทุกปัญหาด้านกระดูกและการรักษาผ่าตัดแบบส่องกล้องด้วยทีมแพทย์ที่มากประสบการณ์ ใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน เพราะทุกวินาทีมีค่า เราจึงพร้อมดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยการช่วยเหลือผู้ป่วยในภาวะวิกฤตอย่างทันท่วงที ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ที่พร้อมดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจที่ซับซ้อน เช่น การขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนและใส่ขดลวด ขยายหลอดเลือดหัวใจตีบตัน การผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจ การเปลี่ยนลิ้นหัวใจด้วยการผ่าตัดและไม่ต้องผ่าตัด โดยทีมแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจและศัลยแพทย์หัวใจ พร้อมทีมพยาบาลที่พร้อมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีศูนย์สมองและระบบประสาท ให้การดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองและระบบประสาท โดยทีมอายุรแพทย์ระบบประสาท ศัลยแพทย์เฉพาะทางระบบประสาท และทีมสหสาขาวิชาชีพเฉพาะทาง ด้วยการตรวจวินิจฉัยรักษาผ่าตัดและฟื้นฟูในทุกขั้นตอนด้วยความรวดเร็ว และครอบคลุมตามมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเวลาทุกวินาทีคือสิ่งสำคัญของผู้ป่วย พร้อมทั้งศูนย์ตา หู คอ จมูก ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพในทุกช่วงวัย ด้วยบริการตรวจอย่างครบถ้วน การดูแลรักษาอาการไซนัสอักเสบ โดยเฉพาะบริการตรวจ Sleep Lab สำหรับตรวจการนอนหลับและภาวะหยุดหายใจขณะหลับ โดยทีมแพทย์เฉพาะทางที่พร้อมให้บริการครอบคลุมทุกปัญหาด้านสุขภาพ ศูนย์สุขภาพสตรีที่ดูแลทุกช่วงวัยของสุขภาพสตรี พร้อมให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลสุขภาพสตรีอย่างครอบคลุม ตั้งแต่กระบวนการตรวจวินิจฉัย การรักษาโรคทางนรีเวช การตรวจรักษามะเร็งสตรี รวมถึงการดูแลการวางแผนตั้งครรภ์ การรักษาภาวะมีบุตรยาก ไปจนถึงการดูแลครรภ์ การคลอด และการฟื้นฟูหลังคลอด โดยทีมสูตินรีแพทย์และบุคลากรผู้มีประสบการณ์ แผนกเด็กของเราให้ความสำคัญกับการดูแลลูกน้อยตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยทีมกุมารแพทย์และแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็กที่พร้อมดูแลทั้งกลางวันและกลางคืน ให้บริการทั้งการรักษาสำหรับเด็กทุกช่วงวัย รวมถึงการฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างครบถ้วนตลอดทั้งปี โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนตามแนวทาง ESG โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบ 3 ด้านหลัก คือ สิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างคุณค่าและความรับผิดชอบ ต่อคน ชุมชน และสังคมอย่างแท้จริง โดยนำร่องการทำโครงการกระเบื้อง PVC Recycle จากถุงน้ำยาล้างไต และนำไปติดตั้งบริเวณห้องพักผู้ป่วย นับเป็นนวัตกรรมแรกในไทยที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสร้างคุณค่าให้กับสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างยั่งยืน ห้องพักผู้ป่วย VIP ที่มอบความสะดวกสบายเหนือระดับและความเป็นส่วนตัว พร้อมการดูแลที่ใส่ใจตลอดการรักษา ห้องพักผู้ป่วยเด็กที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายและอบอุ่น เพื่อให้ลูกน้อยของคุณได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด การันตีคุณภาพด้วยรางวัลอันทรงเกียรติและการรับรองมาตรฐานระดับสากล สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเราในการให้บริการดูแลสุขภาพอย่างมีคุณภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจสูงสุดให้กับผู้เข้ารับบริการ Prince เพื่อนชุมชนที่มุ่งมั่นรู้จักเข้าใจและสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม สนับสนุนการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพราะการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคือหัวใจสำคัญของเรา โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล JCI พร้อมให้บริการดูแลผู้ป่วยชาวต่างชาติจากทั่วโลก เพื่อยกระดับความมั่นใจในคุณภาพการรักษาและการบริการระดับโลก ด้วยทำเลที่สะดวกสบายใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ โดยตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดในพื้นที่ที่เข้าถึงง่าย สะดวกต่อการเดินทางเพื่อรับบริการทางการแพทย์ที่พร้อมดูแลคุณ เพราะการดูแลรักษาคนไข้คือหน้าที่ของเรา โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ